สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมโรงงานอิฐแดงนะคะ ชานอิฐแดงค่ะ อยู่ตรงบ้านน้อยสามแยก อยู่ห่างจากอำเภอสว่างแดนดิน ประมาณ14 15 กิโลเมตรนะคะ ร้านนี้จะอยู่ติดถนนค่ะ
ค่ะ
เจ้าของร้านค่ะ เจ้าของโรงงาน ค่ะ เดินรอบๆก่อนนะคะ เจ้าของโรงงานค่ะ
โอเคขอบ
พ่อชาญ
สำหรับวันนี้นะคะมาที่โรงอิฐชานอิฐแดงค่ะ
อยู่ที่
ตำบลโคกสีค่ะ
เป็นอิฐ ที่ผลิตมาแล้วก็ตากแดดนะคะ อันนี้เป็นเส้นถนนนะคะ ตรงเผาอิฐค่ะ ตรงเผาอิฐแดงค่ะ จะใช้แกลบนะคะ
ตรงนี้เป็นที่เผา
แกลบ ที่จากโรงสีข้าวนะคะ
อิฐด้วย
ผงแกลบแบบก็จะออกมานะคะ ผงแกลบนี้ใช้ผสมกับ ดินที่จะผลิตอิฐก้อนอิฐได้ค่ะ ค่ะ ผงแกลบ ที่ เผาอิฐเรียบร้อยอะค่ะ ดูรอบๆนะคะ พร้อมขายแล้วค่ะ
ไป นี่ก่อน เกี่ยวข่าว
เผาจนให้ก้อนอิฐสมบูรณ์เพื่อจะเตรียมขายนะคะ
ตรงนั้นเป็นดินนะคะ ดินสำหรับที่จะมา ปั้นก้อนอิฐ
เดินรอบๆนะคะ ก้อนอิฐค่ะ ที่ตากแดดเตรียมมาเผาที่เตาเผา ตรงนี้จะเป็นดินเขาเรียกว่าดินทามนะคะ ที่ใช้สำหรับทำก้อนอิฐ ต้องใช้ดินทามเท่านั้น เป็นดินเหนียวอะค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินเหนียวเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยค่ะ ดินร่วน ดินเหนียวร่วนอะ ตรงโรงงานนะคะ ค่ะ ใช้รถไถนาค่ะ ค่ะ เป็นโรงงาน ตรงนี้เป็นที่ผสมดินนะคะ ค่ะ จะมีบล็อกสำหรับตัด
ไล่สดไล่สด
ก้อนอิฐค่ะ
ช่องยูทูบหยังคือว่าหยังยูทูบ
YouTube
น้องทับทิม
ฮะ
สว่างน้องทับทิมสว่างแดนดิน
ตัวนะ <laughs> ใจหลาย
เรียงใส่รถนะคะ เพื่อจะไปตัก ค่ะ ตรง
ซักกระบอกไม่โก้นะ
ดิน
ซักกระบอก
ดินสำหรับที่ทำอิฐน่ะ เอาดินร่วนผสมกับ ดินแกลบที่เผาเสร็จเป็นเถ้าแกลบนะคะ มาผสมกันผสมน้ำก็ ผลิตออกมาเป็นก้อนอิฐก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นตรงดินค่ะ ที่เถ้าแกลบ
ต้องเป็นดินเหนียว
เจ้าของโรงงาน
โอ้ดินท่ามบ้านเฮานี่บ่ โอ้บ่ธรรมดาเนาะดินท่ามเนาะ
แม่เจ้าของโรงงาน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ โรงงานทำอิฐแดง
หนูเอาไป
เป็นภูมิปัญญาของ คนอ่ะ
ทำเทียบด้วยมันตรงน้อยน้อยล่ำดาก
มาดูวิธีการผลิตนะคะ เรา เอา ค่ะนำไปตากแดดนะคะ อิฐ ที่ทำสำเร็จแล้วก็จะนำมาตากแดด เพื่อเตรียมเข้าสู่เตาเผา จะจบคลิปแล้วก็ ฝาก กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่ ช่องน้องทับทิมสว่างแดนดิน Thailand Food ขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิป หน้าที่จะทำต่อไป ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <chuckles>
<laughs>